สวัสดีนะครับผมวันนี้จะมารีวิวเสื้อ Liquid Blue อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Liquid Blue ลายนกอินทรีนะครับผมนี่เป็นนกอินทรีหัวขาวแบบนี้นะ ตัวเสื้อลายนี้ก็จะเป็นปี 1994 นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูต่อปีก่อนนะครับ นี่ เป็นต่อปี Liquid Blue นะครับ ปี 1994 นะนี่ ตัวเนี้ยทุกคนผมอยากจะบอกว่า ใหม่มากๆใหม่มากๆสกรีนคือว่า ใหม่กริบอะยังแห้งแบบว่า เหมือนเพิ่งแห้งอะยังแข็งๆอยู่เลยนะเสื้อ 20 กว่าปีอะ แต่ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบาย อีกทีนึงนะครับ ว่าทำไมปี 1994 เนี่ย 1994 เนี่ยทำไมเป็นตะเข็บคู่นะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนนะครับผม ตัวเสื้อเป็นป้าย Fruit of the Loom นะ ฟุตดำแบบนี้นะครับผม Fruit of the Loom Heavy Cotton แบบนี้นะครับผม เป็นเม็กซิโกนะครับ ตัวเสื้อ of USA เดี๋ยวดูด้านหลัง นี่ ตัวนี้ทุกคนใหม่จริง นกอินทรีหัวขาวเนี่ยครับ ก็เป็น สัตว์สัญลักษณ์ของประเทศอเมริกาเลยนะครับผมเนี่ยดู ด้วยความสง่างามนะ และในทวีปแถบนั้นมีนกแบบนี้เยอะมาก เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวนะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะ ดูด้านหลัง เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมปี 1994 นะทำไมยังเป็นตะเข็บคู่อยู่ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง Liquid Blue ก็จะต่อปีเหมือนกันนะนี่ทุกคน ต่อปี 1994 นะ นี่ ใหม่จริงทุกคน สภาพเหมือนเพิ่งแห้งอะ ให้ดูตัวเสื้อก่อนนะครับผม เนี่ย ตัวนี้คอก็จะเป็นโดนัทเลยนะครับ ไม่มีเย็บ ไม่มีเย็บยกนะ ไม่มีเย็บยกตรงนี้ เป็นคอโดนัทรอบเลย คอรอบ ส่วนตัวผมชอบทรงเสื้อของ Fruit of the Loom นะครับผม แต่ตัวนี้เป็นผ้าร้อยก็จริงนะครับ แต่ว่าบางนะ ไม่หนามาก ใส่สบายอยู่ เป็นในช่วงยุคปลาย 90 นะตัวเสื้อ ก็คือเสื้อครับ ลายเนี้ย ผลิตในปี 1994 นะ ออกแบบผลิต สกรีนเนี่ยในปี 1994 นะ นกอินทรีลายเนี้ยของ Liquid Blue นะครับ อย่างที่เราจะเห็นว่าต่อปี 1994 แบบนี้นี่ ตัวเสื้อที่เป็นตะเข็บเดียวก็คือก็มีนะ แต่คือว่าที่เป็นตะเข็บคู่เพราะว่า เสื้อลายลายหนึ่งอะครับ เสื้อลายลายหนึ่งนะ เสื้อลายลายหนึ่งเขาจะผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ผลิตตั้งแต่ยุคนั้นเลย ผลิตขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันก็ยังมีลายที่เป็นลายเนี้ย เป็นงานปั๊มคออยู่นะครับผม เป็นงานใหม่นะ ลิขสิทธิ์ เป็นปั๊มคอแล้วไม่ทำเป็นป้ายนะครับผม ก็จะผลิตออกมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ 1994 มาเรื่อยๆ แต่ตัวเสื้อเนี้ยที่เราดูกันคือว่าเป็นปลาย 90 เพราะว่า แต่อยู่ในช่วงยุค 90 อยู่นะครับผม เพราะว่าเป็นตะเข็บคู่แล้ว แล้วก็ตัว ป้ายอ่ะ ตัวป้ายยังเป็นป้าย ฟุตดำอยู่ในช่วงปลาย 90 แล้ว แต่ก็ยังตกปีลิขสิทธิ์ 1994 อยู่ เพราะผลิตตั้งแต่ ลายเนี่ยตั้งผลิตเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้น อยู่ในช่วงยุคอยู่ ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงยุค 90 นะครับ ดูเนื้อผ้า ดูเนื้อผ้า ผมจะดูเนื้อผ้า ดูทรงเสื้อเป็นหลักนะ ดูเนื้อผ้าทรงเสื้อเป็นหลัก แล้วก็มาดูลายสกรีนนะครับผม ความละเอียดความคมชัดนะ นี่ เนี่ยถ้าเป็นลายนี้นะ ถ้าเป็นป้าย Liquid Blue เลยจะเป็นแบบนี้นะครับผม ผมมีเม็กซิโกอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ นี่ ทรงคอก็จะเหมือนกัน จะไม่กว้างเหมือนของ Fruit of the Loom นะครับผม บุ้งคอเนี่ยจะไม่กว้างเหมือนกัน แต่จะแคบ ถ้าเป็นเม็กซิโก Liquid Blue เม็กซิโกเนี่ยจะแคบนะครับผม เนี่ย ทรงคอจะกว้าง และทรงเสื้อนะ จะสั้น กว้างและสั้นนะครับ ถ้าเป็นเม็กซิโกนะ ตัวนี้ก็เป็นเม็กซิโกนะครับผม เนี่ย จะกว้างและจะสั้น จะกว้างและจะสั้นกว่ากันนะครับ สังเกตง่ายๆนะ คอจะแคบ ถ้าเป็นป้าย Liquid Blue นะ คอจะแคบ ก็คือว่าเราจะดู ส่วนตัวผมนะ ผมจะดู ทรงเสื้อเป็นหลักนะครับผม แล้วก็มาดูลายสกรีนนะ จะไม่ได้ยึดตอกปีว่าตอกปีนี้จะเป็นตัวเก่าตรงยุคเลยนะครับ จะดูทรงเสื้อก่อน ว่าทรงเสื้อเนี้ย ทรงเสื้อแบบนี้เย็บแบบนี้ สมมติในกรณีไม่มีป้าย เราเห็นเป็นคอแบบนี้ มีตอก Liquid Blue เราก็เดาไปเลย ไม่ได้เดาหรอกครับ ฟันธงไปเลย เป็นปลาย 90 แล้ว ถึงไม่มีป้ายนะ เขาจะดูได้ ดูทรงเสื้อเป็นหลักนะครับ นี่ เป็นปี 1994 เป็นตะเข็บคู่แล้ว ถึงตกปี 1994 ก็เป็นผลิต ช่วงปลาย 90 นะ แต่อยู่ในช่วงยุค 90 อยู่ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ทรงเสื้อถือว่า เนี่ยมันจะใหญ่แบบนี้นะ ตัวนี้จะใหญ่เลย อก 24 นะครับ ตัวเนี้ย อก 24 เหมือนกันพวกเนี้ย 24 ตัวนี้อก 23 จะกว้าง ทรงเสื้อจะกว้างกว่ากัน ทรงเสื้อจะไม่เหมือนกันนะครับ กว้างและสั้นจะไม่ยาว ไม่เหมือนตัวอเมริกานะครับ ถ้าเป็น Liquid Blue USA จะ สมส่วนกว่า จะยาวกว่ากว้างสมส่วนกัน แต่ผมชอบตัวเสื้อทรงนี้นะ ของ Fruit of the Loom ที่ทำมา ผลิตด้วยกันมีหลายป้ายนะครับ คือว่าแล้วแต่เขาจะดึงเอา ผ้าของแบรนด์ไหนครับ มา ผลิต ถ้าเสื้อผ้าไม่พอก็เอาของแบรนด์อื่นมาสกรีนลายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอของ Fruit of the Loom เยอะกว่า ที่ทาง Liquid Blue เลือกใช้นะครับเนี่ย ตัวนี้สภาพใหม่มากนะดูทุกคน ถึงจะเป็นเสื้อ 20 กว่าปีแล้วอะ เนี่ยเป็นปลาย 90 ก็ 20 กว่าปีนะแต่ใหม่มากใหม่กริบเลย สกรีนแบบ ใหม่ไม่มีรอยเลย เป็นสกรีนจมนะทุกคน เป็นสกรีนจมนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกวิธีการดูคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ย เป็นตะเข็บคู่เหมือนกันนะ เป็นปลาย 90 แบบนี้เป็นช่วง 1998 1999 นะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 1996 ไล่ขึ้นมาเนี่ย จะเป็นตะเข็บคู่แล้ว จะผลิต ช่วงปลาย 90 ละจะเป็นตะเข็บคู่ละ เราก็จะดูเนื้อผ้าดูทรงเสื้อนะผมจะย้ำการดูนะครับ ดูเนื้อผ้าดูทรงเสื้อเป็นหลัก แล้วก็มาดูลายสกรีน เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมไว้มีเสื้ออะไรมาผมจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับผมขอบคุณนะครับ